Hello สวัสดีค่ะ Just for fun by kru Khwan นะคะวันนี้เรามาพามาเที่ยวชมภูทับเบิกนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากเลย จะสวยงามขนาดไหนเราไปติดตามชมในคลิปได้เลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ Hello just for fun by kru Khwan นะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวภูทับเบิกนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศของภูทับเบิกว่าจะสวยงามแค่ไหน ถ้านักท่องเที่ยวมาก็ต้องมาชมตรงนี้จะเป็นป้ายของภูทับเบิกนะคะ ตรงนี้จะเป็นยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ 1,768 เมตรนะคะ อันนี้ป้ายนี้ทุกคนจะต้องมาถ่ายเพื่อที่ว่ามาถึงภูทับเบิกแล้วนะคะ มันจะเป็นเดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวสวยๆแต่ละจุดนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เราจะพาขึ้นไปชม จุดชมวิวของภูทับเบิกนะคะ สูงสุดสวยๆเลยนะคะ รอบๆก็จะเป็น ที่กางเต็นท์พัก ใครที่ชอบแบบลุยๆกางเต็นท์นะคะ ก็สามารถมาเอาเต็นท์มาพักหรือว่าพักเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวได้นะ ข้างบนตรงนั้นก็จะเป็นที่ถ่ายชมวิว บรรยากาศตรงป้ายนี้นะคะ วันนี้พาปู่มาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายของภูทับเบิกนะคะ ใครมาถึงแล้วก็ต้องมาถ่ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่สูงๆเลยนะคะ ตรงที่แบบขึ้นมาข้างบนแบบวิวสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้โอ้โหเรามองไปข้างล่าง แบบบรรยากาศสวยงามมากนะคะ ตอนนี้อากาศก็เย็นๆนะคะ อันนี้ก็จะประมาณตอนนี้ 7 โมงนะคะ อันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาชมวิวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มาชมวิวกันว่ามีอะไรบ้าง เรามากางเต็นท์นอนนะคะ สามารถมานอนได้ที่ภูทับเบิกนะคะ ตรงนี้สวยงามมากเลยค่ะ โอเค ยืนทำเท่ตรงเนี้ยแล้วก็ให้พี่ไอถ่าย ค่ะทีนี้เราจะลงไปทานข้าวเช้านะคะจะเป็นไข่กระทะข้าวต้มกาแฟปลาท่องโกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทางนี้ก็จะเป็นเต็นท์ ที่พักของนักท่องเที่ยวนะคะ ใครอยากมานอนเต็นท์ก็ มาได้เลยนะคะตอนนี้แดดอ่อนๆตอนนี้ 7:15 น.นะคะ อันนี้ก็จะมีเต็นท์มากมายดูเต็นท์รอบๆนะคะ เนี่ย ใจคนแก่เหรอ นี่มาชม เต็นท์ที่พักนะคะถ้านักท่องเที่ยวอยากมาพักก็มาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นทางลงนะเมื่อกี้เราขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วนะคะ มาดูวิวด้านข้างทางนี้ก็จะเป็นวิวตลอดเส้นทางนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะ มาชมวิวทางนั้นก็จะเป็น ภูเขาเนินเขาทั้งหมดเลยนะคะ ชมวิวไปตลอดเส้นทางด้วยกันนะคะ สวยงามมากเลย มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายภาพเช่นกันนะคะสวยงามมากเลยนะคะเราจะมองไปรอบๆก็จะมีเราสามารถขับรถขึ้นมาข้างบนได้นะคะไม่ว่าจะเป็น รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์สามารถเอามาจอด ตรงสูงสุดได้เลยนะคะ มาก็จะมีนักท่องเที่ยวมาชมวิวตลอดเส้นทางนะคะ โอเคใครอยากมา
อากาศก็เย็นๆนะคะ บรรยากาศเย็นๆอันนี้ก็จะเป็นร้าน อาหารเครื่องดื่มกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นร้านขาย อาหารเช้าช่วงเช้านะคะ สามารถ มาชมได้ตลอดเส้นทาง อันนี้ก็จะเป็น รถจอดทางนู้นก็จะเป็นเต็นท์นะคะ เป็นเต็นท์ให้คนพัก นี่ก็จะเป็น ร้าน อาหาร นี่จะเป็นขนมปัง ปิ้งปังทอดนะคะ หอมมากเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นไข่ปิ้งกับ มันเผานะคะ ชุดละ20 บาท ก็สามารถ อันนี้มันญี่ปุ่นนะคะ ทางนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปทานอาหารเช้าที่ร้านนี้เลยค่ะ ชื่อร้านว่าณภูทับเบิกนะคะ บริการอาหารและ เครื่องดื่มนะคะ ชื่อหมูกระทะก็มีนะคะเห็นไหมคะบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปทานพักทานข้าวที่ร้านนี้ก่อนนะคะ ทางนี้ก็จะไปได้เยอะเลยเส้นทาง อันนี้ อันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ริมเลยนะคะ โอ้โหบรรยากาศสวยงามมากนะคะ เนี่ยตอนเช้าอันนี้7 โมงเดี๋ยววันนี้เราพามาทานอาหารเช้าที่ภูทับเบิกนะคะ ตรงเขาเรียกว่า Mountain View นะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Just for fun by kru Khwan นะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวภูทับเบิกนะคะ มาดูกันบรรยากาศภูทับเบิกณปัจจุบันนี้ มีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2563 นะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่หน้าหนาวนะคะ แต่ว่า เป็นหน้าฝนด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามนะคะ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยว อันนี้ kru Khwan อยู่ที่ ร้านอาหารอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเห็นไหมคะ เราอยู่บนภูเลยนะคะ บรรยากาศก็จะสวยงาม นะคะ จะเป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศว่าบนภูทับเบิกมีอะไรให้ชมบ้าง มีวิวสวยหรือเปล่านะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แต่ละที่ก็จะเป็นวิวทั้งหมดเลยนะคะ เราสามารถชมได้เลยนะคะโน่นสวยงามมากเลยนะคะ เป็นวิวธรรมชาติ อันนั้นก็จะเป็น ที่พักนะคะ อันนี้จะเป็นที่พัก สามารถ ชมวิวได้ที่พักที่ภูทับเบิกนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลย อันนี้ก็วันนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ ของฝากของที่ระลึกนะคะ อันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้า ของปู่สีอะไร สีดำ ก็จะประมาณนี้นะคะของขาย เดี๋ยวเราจะพาชม ร้าน นี่ก็จะเป็นเสื้อ ของที่ระลึกนะคะ มาชมของที่ระลึก ของฝาก มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ เสื้อผ้า ค่ะ อันนี้จะเป็นของที่ระลึก นะคะ
ภูทับเบิกนะคะ ก็จะเป็นตลาดเรียงยาวไปเลยนะคะ ตลาด เสื้อผ้าผลไม้นะคะ มากมาย ก็จะเป็นผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตลาดผลไม้ นะคะ
ลองชิมได้ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ลูกพีชก็อร่อย อันนี้เป็นเมลอนจ้า
เมลอนขายยังไงคะ
เมลอนพิเศษนะคะ
เมลอนขายยังไงคะ
ขายโลละ90 บาทจ้า
เมลอน90 บาท
ตัวนี้ลูกพีชนะคะ
อ๋อ ลูกพีชขายยังไงคะ
ลูกพีชจะมีไซส์180กับ150นะคะ
อันนี้180กับ
จ้า
150
ตามไซส์เลยค่ะ
อันนี้ลูกพีชเหรอคะ
ไม่เหมือนตัวนี้จะนิ่มๆนะคะ แต่อร่อยหวานค่ะ
ชิมดูลูกพีช
ชิมแล้ว
แปลกๆแล้วแต่คนชอบเนาะ
จ้า
ลูกพีชไม่ค่อยถนัด เอาเมลอนอย่างอร่อย อันนี้ก็จะเป็น ร้านผักผลไม้นะคะ ตลอดแนวทางนะคะ หลังก็จะมีลูกท้อ ลูกพีช
ชิมเลยเดี๋ยวแม่ค้าให้ชิมก่อน
ลูกไหน เห็ดหลินจือนะคะ
จาน160 บาท
ก็จะมี มันเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ
มันเกาหลีก็มีค่ะมันญี่ปุ่นอยากได้ หน่อไม้ฝรั่ง
โอ้โหร้านนี้ก็จะเป็น อากาศ
เดี๋ยวเราล้างก็หน่อไม้หมดแล้วเหรอ อ๋อมีอยู่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตลอด เส้นทางแบบนี้นะคะ ทางใครอยากซื้อผักผลไม้ ก็จะประมาณ โอ้โหอันนี้ ยอดฝักแมวนะคะ
ยอดผักแมวแล้วก็ baby แครอทครับ
อันนี้ยอดผักแมวนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไหน สลัดกรีนโอ๊ตนะคะ สลัดโลขีดละ10 บาทนะคะ อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่ง บัวหิมะ
หน่อไม้ฝรั่งบัวหิมะอะโวคาโดครับ
อันนี้อะโวคาโดนะคะ
ผักสลัดกินวันเล็กออนนะครับ
สินค้าก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น มัน เผา นะคะ
ไม่เอาเยอะนานเหรอ
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ของเราหวานเจี๊ยบนะคะรับประกันความหวานค่ะ หวานค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเมลอนนะคะ
ลูกเดียวโลละ90 3ลูกโลละ80หวานมากนะคะ
โอ้เยอะ ขอบคุณค่ะ
หวาน
อันนี้เราขายกิโลเท่าไหร่คะ
ลูกเดียวโลละ90 3ลูกโลละ80ค่ะ
ลูกเดียวโลละ90 3โลลูกละ80นะคะอันนี้คือเมลอนนะคะ หวานจริงๆค่ะ หวานอร่อยมากเลย อันนี้ก็จะมีอะโวคาโดโลละ80นะคะ อันนี้ลูกไหนนะคะ โลละ100
แต่ถ้าคุณพี่เอายกลัง4ลูกค่ะ680ถูกกว่า
โอ้โหร้านนี้ใหญ่เยอะมากเลยนะคะ
ยกลังอันนี้เลยสวยเลยนะได้ค่ะมาใหม่เลยถ้ายกลังยกลังสวยแบบนี้นะคะพี่จะได้ราคาเลยยกลังสวยบัวหิมะโล60 2โล100ซื้อย่อยก็ได้ซื้อยกลังก็ได้ค่ะลองชิมดูได้ ถ้าเป็นบัวหิมะยกลังก็คือ350 บาท9กิโลครึ่งนะคะ9กิโลครึ่ง350 บาทลองชิมเมลอนนี้จ้า ลูกไหนแดงพี่ชายชิมไหมคะ อันนี้เป็นเมลอนปลูกในโรงเรือนจ้า
ร้านนี้ใหญ่และเยอะมากของเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่จ้ะ
วันนี้ก็จะมี ไข่ปิ้งมันปิ้ง นะคะของขายก็จะประมาณนี้นะคะมีเมลอน กาดขาว
ฉลามไหมคะฉลามสดๆเลยลูก
กะหล่ำปีใหญ่ๆเลยนะคะ
สดๆเลยไม่นุ่มหวานนะคะเมลอนไหมคะชิมดูกันได้ค่ะ เมลอน
ก็จะประมาณนี้นะคะตลาด
ไม่เอา
ก็จะประมาณนี้นะคะของขาย เยอะเลยนะคะ
ตลาดไหมคะ ตลาดหวานนะคะ3 ของ 5 4 7 ของ100 บาทค่ะ ใช่ไหมลูกหวานก่อนนะคะพี่ ไม่ถึงไม่แพ้คะชิมก่อนนะคะ ให้น้องชิมอีกได้นะคะ
<laughs>
ไว้ผลไม้บัวหิมะนะคะ
หวานหวานหวาน ก็จะประมาณนี้นะคะโอ้โหสลัด
เต็ม
เลยนะคะ
เมลอนไหมกิโลละ70
ดูประวัน
มากี่จะบอกนะจ้า
โอ้โหดู
เมลอนไหมกิโล80 บาทจ้าชิมได้นะ ก็จะเป็นร้านข้าวโพดมันเผานะคะ20 บาทข้าวโพดมันเผานะคะ โอ้โหอันนี้มีของญี่ปุ่นด้วยนะคะมัด20มัด50โอ้โหใหญ่มากนะคะ นี่ ก็จะมีมะระหวาน
อ๋อมีมันเผา ไข่ปิ้งข้าวโพดปิ้ง ข้าวเผา
สวัสดีจ้า
โอ้โหหน่อไม้หวานก็มีนะคะหน่อไม้หวาน
ไปไหมคะ
เออ
เจอกันบ้านค่ะ
อันนี้ ยอดฟักแมว
ค่ะ350 700ค่ะ
โอเค มันเลยง่ายอันนี้จะได้ใกล้เสียงจะได้ดัง โอเคเมลอน อันนี้เมลอนนะคะเดี๋ยวมาดู ของเยอะแยะเลยนะคะข้าวทางชม อันนี้ก็จะเป็นยอด ฟักแมว อันนี้มีผักโอ้โหเยอะเลยสดๆนะคะอันนี้สดๆเลยนะคะ นี่บัวหิมะโลละ60นะคะร้านนี้จะเป็น60 บาท
เมลอนไหมชิมได้จ้ากิโล80จ้าลองชิมดู
อันนี้มีแครอทด้วยนะคะโอ้โหแบบนี้เลย มัดละ20นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าสีชมพู ดูใกล้ๆเลยนะคะ โลละ80อันนี้เมลอนนะคะชิมเมลอนโลละ80
โลละ80ค่ะ
อันนี้เมลอน กรอบหวานอร่อยนะคะ
หนูเป็นแบบนี้ลูก แหมมึงซื้อมาขนาดนี้แล้วมึงไม่ต้องคิดหรอก ถ้าหนูแก่แล้วไปมาไม่สวยถ้าหนูเอาไปมาถ้าไปถึงมาเที่ยวหน่อยนะพอไปเจ้านะเอามา ถ้าไปเป็นแบบนี้ ไม่ถึง20 นาทีมาจากตรง ฝรั่ง มาเลยจ้าดูก่อนได้นะคะ
มาดูร้านนี้ร้านใหญ่ตรงนี้ร้านใหญ่ นอกจากผักผลไม้แล้วยังมีไวน์ผลไม้ด้วยนะคะร้านนี้
ไวน์ผลไม้ก็มี
มีไวน์ผลไม้ด้วยนะคะ
3 ขวดเป็น เมลอนไหมจ๊ะ
อันนี้มีพุทราด้วย
จ้าลองชิมได้ค่ะ ท้อค่ะ
เอาชิมลูกท้อหน่อยนะคะขายยังไงคะลูกท้อ
โลละ100 2 โล180 บาทจ้า ลูกท้อหรือลูกพริกค่ะลองชิม
ลูกท้อ
โลนึงนะจ๊ะ สองจ้ะ
นี่เหรอเนี่ย อร่อยลองกินอันนี้ อันนี้แม่ค้าให้ชิมตลอดทางเลยนะคะ อันไหนอร่อย เดี๋ยวไปชิมมาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้มีไวน์ด้วยนะคะ
ลองชิมได้นะคะพี่ เป็นไวน์ผลไม้นะคะ ลองชิมดู
ร้านนี้
ตัวนี้แต่ชิมตัวนี้คือเนื้อจะต่างกันมาก ลองดู อันนี้ก็พี่ให้ชิมเปรียบเทียบดูว่าแท้น่ะเนื้อดีมาก
ตรงนี้ร้านใหญ่ ของเยอะด้วยนะคะ
จะกัดได้ค่ะ อาชิมเมลอนไหมคะ ชิมได้ชิมฟรีนะคะร้านนี้หวานมากเลยค่ะ
ดูแม่ค้าสวยดูแม่ค้าสวยก่อน แม่ค้าสวยหน่อย สวยน่ารัก <laughs>
นี่ค่ะ กินไม่ได้1 บาทแล้วมากินสตรอเบอรี่แห้ง กินไหมคะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่สวยมาก
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ก็มีนะ เมลอนไหมชิมได้จ้า ชิมได้ชิมฟรีนะจ๊ะ อิ่มแล้วตอนนี้เนี่ยเดินมาหลายร้านแล้ว รับประกันว่าหวานทุกลูกไม่กินกับเราค่ะ ถ้าเป็นเองนำแบบนี้จ้าแค่650ได้นะคะชิมดูได้พี่ ชิมแล้วชิมอีกค่ะ
ชิมแล้วชิมอีก
ค่ะชิมแล้วชิมอีกชิมจนอิ่มค่ะชิม ได้ นี่เปลือกตรงนี้แล้วก็ชิมของหนูด้วย
นี่แม่ค้าใจดีมากนะคะ เดินตลอดเส้นทางเราชิมจนอิ่มเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วมึงจะไว้ตรงไหนข้างหลังเนี่ย ไม่เจ็บอ่ะ
ค่ะก็จะตลาดผลไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ ชิมได้ตลอดเส้นทางจนอิ่มเลยนะคะแม่ค้าใจดีมากๆนะคะค่ะ นี่จะเป็นมุม โอ้วิวสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้อยู่ ริม เลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ตรง ตรงนี้จะเป็นอันนั้นจะเป็นหมอกนะคะเป็นหมอก
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.